เอาเลยสวัสดีทุกคนกันด้วยกันนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมซีเหมือนเดิมนะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กับ ซีรีส์รีวิวเกมเก่าเหมือนเดิมนะครับ ส่วนเกมที่เรามาอยู่ในวันนี้ก็คือ Terraria นะฮะ ซึ่งไอซีรีส์รีวิวเกมเก่าเนี่ยผมเคยทำไปแล้ว แต่ว่ามันนานมากแล้วนะฮะ เราจะเอามาเริ่มต้นเป็นซีรีส์ ไอตอนแรกเลยนะครับ โดยที่ Terraria จะเป็นเกมแนวคล้ายๆ Minecraft เลยนะฮะ ก็คือ Open World นะฮะ แต่ว่ามันจะมีพื้นที่ที่จำกัดกว่านะครับ แล้วก็สร้างตัวละครได้แบบนี้เลยนะฮะ นี่เราสามารถเลือกโหมดได้นะครับ มี Journey Classic Medium Core แล้วก็ Hardcore นะฮะ และนี่คือตัวละครที่ผมสร้างไว้นะครับ ซึ่งเคยเอาไปลงในไลฟ์เมื่อนานมาแล้ว แต่ว่าไม่ได้เล่นนานแล้วนะฮะ ส่วนต่อไปก็เราสามารถสร้างโลกได้นะครับ แต่ว่าค่อนข้างที่จะรอนานนะ แล้วเราก็เลือกปรับได้ เดี๋ยวจะมี Journey Expert Master ส่วนไอ้ตรงนี้คือขนาดโลกนะครับ อันนี้คือขนาดเล็กกลางแล้วก็ใหญ่ก็คือกว้างมากๆนะฮะ โหมดก็ตอนนี้เลย Journey ก็คือแค่สำรวจ map ไม่มีอะไรทำร้ายเราได้นะฮะ Classic ก็ปกติ Expert ก็ยากขึ้นมาหน่อย ส่วน Master คือยากที่สุดนะฮะ และส่วน ไอ้สองอันล่างนี้คือ biome นะครับ เป็น Corrupt กับ Crimson นะ ซึ่งเป็น Evil Biome นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะว่าเป็นไง ซึ่งมันก็เป็นเกมที่เก่ามากหลายปีแล้วนะฮะ ซึ่งผมเพิ่งซื้อมารีวิวนะครับ ก็ตามนี้เลย อันนี้คือเซิร์ฟที่ผมทำไว้นะฮะ ส่วนวิธีการเล่นคร่าวๆเลยก็คือ กด Tab เพื่อเปิด map แบบนี้นะฮะ อันนี้คือ minimap ถ้ากดอีกรอบก็จะเป็น map ลางๆแบบนี้ ส่วนกด M เป็น map แล้วเวลาเรากด Escape หรือ ESC นะฮะ มันจะเป็นหน้าต่างแบบนี้เลย เวลาเราจะออกเกมแล้วก็ให้มาที่ setting ตรงมุมล่างขวาได้ ส่วนวิธีการ craft ของจะไม่เหมือนกับของ Minecraft นะครับ โดยวิธีการ craft ของเนี่ย เราไม่ต้องใช้สูตรอะไรนะฮะ แค่เตรียมของมาแล้วก็ craft ได้เลย แบบนี้เลย แล้วก็จะมีโต๊ะ craft นะฮะ ซึ่ง ก็มีโต๊ะ craft หลายแบบเลยนะครับ นี่คือโต๊ะ craft พื้นฐาน แล้วก็เตานะฮะ ซึ่งมันจะมีเตาพื้นฐานด้วย แล้วก็ จะมีไอ้ที่ craft accessory หรือของที่เราใส่ ก็คือดูตรงช่องข้างล่างเกาะนี้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปสำรวจ biome คร่าวๆนะครับ ส่วนวิธีการใช้ grappling hook หรือเผื่อใครที่หา grappling hook มาได้นะฮะ ให้เรากด E นะครับ ถ้าเป็นในคอม ถ้าเป็นในโทรศัพท์มันก็จะมีให้กดใช้นะครับ ไอ้ตรงสีม่วงๆนี้จะเป็น biome Corrupt นะครับ หรือสีม่วง ส่วนฝั่งนี้จะเป็นทะเลทรายนะฮะ เลยมาอีกก็จะเป็น jungle ซึ่งมีพื้นที่ค่อนข้างลึกนะครับ นี้เราก็ลงมาเรื่อยๆนะฮะ ซึ่งข้างล่างก็จะเป็นนรกนะครับ เอาไว้ตีบอสเพื่อเปิด hard mode ซึ่งผมยังทำไม่ได้ฮะ ส่วนปลายนี้ก็คือ Corrupt อีกที่ ตรงนี้ก็เป็นชายหาด แล้วตรงนี้ก็เป็น dungeon ไว้ตีบอสนะฮะ เป็นบอสกะโหลก ตีค่อนข้างยากนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดู biome Corrupt แบบใกล้ๆกันเลยนะฮะ พอเราเข้า biome ฉากหลังก็จะเปลี่ยนแบบนี้เลยนะครับดู ส่วนอันนี้คือหลุมศพนะฮะ เวลาเราตายก็จะมีหลุมศพอย่างนี้เลย กดไปก่อน อันนี้คือมอนประจำ biome Corrupt นะครับ ซึ่งแต่ละ biome ก็มีมอนต่างกันไปนะฮะ คือ เราตกลงไปไม่ได้นะ เดี๋ยวขึ้นยาก จะสังเกตได้ว่าใน minimap มันจะมีบางจุดที่เป็นหลุมตรงนี้นะฮะ ซึ่งผมทำตีบอสนะครับ แต่ว่าตีไม่สำเร็จแล้วเราตาย ซึ่งค่อนข้างแย่เลย แล้วพอเราฆ่ามอนครบ 50 ตัวนะครับ ทุกๆ 50 ตัวเราจะได้ banner มานะ และเกมนี้ก็มี buff ด้วยนะครับ buff จากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นทานตะวันหรือไอ้ buff อื่นๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู buff จาก banner กันเลยนะ กด ESC แล้วก็เอา banner นี้เลย โดย banner จะให้ buff ทำให้มอนตีเราเบาลงนะครับ แล้วมอนก็จะถึกน้อยลงนะฮะ เวลาตีก็เราตีแรงขึ้น เข้าไป เดี๋ยวเราไปดู biome จะ โอเค ทุกคนแล้วเราก็มาถึง jungle กันแล้วนะฮะ ซึ่ง jungle ก็มีสภาพแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ สำหรับช่วงแรกนะฮะ biome jungle จะเป็น biome ที่อันตรายที่สุดนะครับ มันจะมีมอนค่อนข้างเยอะนะฮะ ผู้เล่นใหม่ก็ไม่ควรมานะแล้วเราเจอค้างคาวอะไรต่อ ตอนนี้นก เดี๋ยวเราเคลียร์ค้างคาวก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปบ้าน NPC ที่ผมทำ นี่อันนี้คือ NPC Diet นะฮะ ก็จะเป็น แต่มันก็คือไอ้พุทธนั่นแหละ ใส่อะไรด้วย Material เอาไว้ครับ เหมือนมันจะมีของเพิ่มมานะ นี่ก็จะเป็นสลามเจ้าปัญหานะครับ ซึ่งมันเกิดทุกไบโอมนะฮะ ทำใจหน่อย นี่คือน้อง ตอนไอยาพวกนี้ส่วนใหญ่เอาไว้ใช้ตอนตีบอสนะครับ ซึ่งมันจำเป็นมากๆ ส่วนอันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ อันนี้คือยาเพิ่มอัตราเกิดมอน อันนี้ก็ยาเพิ่มเกราะ ก็ตัวสว่าง อันนี้ slow falling นี้ยาวิ่งเร็ว แล้วก็ ยาหายใจใต้น้ำนะฮะ คือมันมีเยอะมากนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ทำในคลิปนี้นะฮะ เป็นคลิปหน้า มอนตัวแรกที่เข้ามาใน jungle แล้วไม่อยากเจอสุดก็ไอ้นี่ Nature นะ โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปพาไปดูข้างล่างนะครับ ใน jungle ว่าทำไมมันถึงเป็น biome ที่อันตรายที่สุดนะฮะ ส่วนอันนี้คือรางรถไฟนะ ซึ่งในเหมืองส่วนใหญ่มันก็จะมี ว่าเอ้ย โอ้มาแล้วตัวปัญหาตัวที่หนึ่งนะฮะ ลงไงวะ อ๋อนี่ไง จำวิธีลงได้ละ นี่เลยคือสาเหตุที่มันเป็นไบโอมที่อันตรายที่สุดนะฮะ คือ มอนส่วนใหญ่มันทำให้เราติดพิษได้นะฮะ แล้วเราก็ โอ้ นั่นไงเรียบร้อย มองไม่เห็น อ๋อ นี่ไง จำได้แล้ว จำได้ ต้องคลิกขวานะ เวลาจะเอาของแยก ขวา อันนี้ยา Night Vision Ishine นี่คือยาสำหรับพวกสายเลนนะฮะ ก็คือปืน เราไม่มียาสำหรับสายดาบเลย นี่คือยาสะท้อน เราจะยัง โปรฟอลลิงเอามาหนึ่ง ไปเราจะไปให้ห่างนะครับ ไม่งั้น NPC เราตายนะฮะ ประมาณนี้ Gameplay คร่าวๆ Terraria ก็แบบนี้ ก็คือเราต้องตีบอสไปจนถึงบอสตัวสุดท้ายนะ ก็คือ Moon Lord นะฮะ ผมยังเข้า hard mode ไม่ได้นะครับ ฆ่าไอ้บอสหนอนก่อน ซึ่งบอสหนอนก็อยู่ใน biome Corrupt นะฮะ ถ้าเกิดเป็น biome สีแดงหรือ crimson จะเป็นสมองบินได้ เรามาเริ่ม gameplay การตีบอสโชว์เลยนะฮะ เสกยัง โอเค น่าจะยังพูดไม่ดีนะฮะ นี่ไงเสกละ แล้วพอตีบอสมันก็จะมีเพลงสุดเร้าใจแบบนี้ ลาตีก็ค่อนข้างง่ายนะฮะเป็นหมดนะแต่ เราใช้นี่ดีกว่า พอเลือกผ่านไปขึ้นไอ้บอสตัวนี้จะเป็นไปนะซึ่งตกมา นี่เราตกลงไม่ทำในสมองนะแต่ว่าเราก็ช่วยกัน ไม่ไหวว่ะเอออันนี้ใช่ โอเคโอเคมา นี่โอ้ตายเลยนะ มาเป็นบอสที่ตียากกว่านี้เท่าเลยนะว่ามันตีได้อะไร โอ้ อะไรอยู่ พอบอสที่ตายไปยิงยาตรงนี้ โอ้โห บอสเกือบตาย โอเคก็ที่แพ้เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งตัวด้วยนะฮะ เราไม่ได้เอาฮิวมา ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ เรามาครับของก่อน ซึ่งในไอ Terraria นะจะมี NPC ตัวหนึ่งคือ NPC ไกด์นะครับ แล้ว NPC ทุกตัวจะมีประโยชน์เป็นของมันเองนะฮะ ก็คือถ้าเป็นพยาบาลก็ฮิวได้นะฮะ ถ้าเป็นไอ้นักตกปลาก็เรารับ quest เอาของจากเขาได้ ส่วนตัวอื่นก็จะขายของนะครับ ส่วน NPC ไกด์ตัวแรกก็สอนครับของแบบนี้เลย ก็จะบอกว่าเรา craft อะไรได้มั่งนะฮะ ของนี้เราต้อง เข็มพิษ ซึ่งตอนนี้ยัง ซึ่งของตอนนี้ก็ยังไม่ครบนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไปว่าไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่า อันนี้ถือเป็นคอนเทนต์พลางๆระหว่างที่ยังนึกไอเดียออกอะไรลงช่องไม่ได้นะครับ ก็ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย